วิน ไป ไหน กัน ดี
คุย
<laughs>
<laughs> โอเคไหมสัตว์
ไป
โพชนกไงอัพวงแล้วเขาอัพวงก่อนดิอัพวงก่อน
ข้าง หน้า กันเถอะ
ไม่รู้เรื่องวันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
พี่วินเจ้าชู้
เปลี่ยนต้องถามคนที่ เขาเรียกต้องถามคนที่เขารู้ใจกันอยู่แล้วก่อนเขาสามารถยืนยันให้ได้อะไรแบบเนี้ย
พี่วินขี้
ไปคือไปจัดการคนแคมป์ปะอย่าไปจัดการคนแคมป์ไอ้วอสามลูกอยู่เจออยู่
โม ผม มีอยู่2ลูก
เบื่อโว้ยไอ้เหี้ย มานี่ดิไอ้สัตว์
กำลัง ไป
เรายึดของคนแคมป์แล้วนะ กูว่าจะยึดเลย
โอ ชา
<laughs> โอ้จันด้วยดิต้องมีจันด้วยมันไม่ครบ
โอ
จัน
เค
โอชาโอชา
ติดคุก
ดีมาก <laughs> เข้าไปเลย <laughs> เอาไงมึงจะขึ้นข้างหน้าแล้วมึงจะ
<laughs>
ขึ้นค่าขึ้นขวาขึ้นได้สองคนไง
ขึ้นไหน ก็ได้
ขึ้นขวา
โตแล้ว
<laughs> หน้าซัด ปากแตก
ก็ มา ดิครับ
<laughs> เฮ้ย ชอบว่าทำไมตก อย่างนี้
เล่นเป็นหรือ เปล่า
คนอยู่ไหนเอ่ยตก <laughs> ไอ้สัตว์ ตกหาพ่อเลยไอ้
<laughs> ลอง
โอ้ดีเลยไอ้สัตว์ขึ้นมาทำไมเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เพื่อนไอ้วอลด้วยไอ้สัตว์ โอ้แล้วก็ตกโอ้ สภาพไอ้เหี้ยต้องทำอะไรนะไอ้
พี่ วิน โง่จัง
<laughs> เหี้ยแม่งกระโดดผิดตกเลยไอ้เหี้ย
ผม
ห่วยเอ้ย
ก็ลงมาด้วยเพื่อ
แบ็ครอไอ้นี่แบ็ครอไอ้เนี่ยมันมีอัพวงอยู่นะรออัพวง
รอ
แบ็คกูจะ
เรือ
รอเรือรออัพวงมึงจะเอาไหมล่ะมึงจะเอาไหมมึงพูดด้วยดิ
ก็มาดิครับ
มีรอเรือครับอ่ะมึงหันลิ้นด้วย
รอเรือพี่ไม่พี่เสียงพี่ไม่ตอนนี้ไม่พี่หุ่นยนต์ก็ผมพี่ออกเข้ามาดิ
กูมีกระสุนลูกซอง กระสุนลูกซอง ที่อยากได้กระสุนลูกซอง
<laughs> ออกก่อน
ขอลูกกระสุนลูกซอง
<laughs> ใช่เลย ใช่เลย
กระสุนลูกซองแค่แม่ขอบคุณ ขอบใจกล้ามากเก่งจริง
<laughs>
เก่งจริง
อย่านะ
กล้ามากน้องตาเก่งมาก
ทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะไปยังไงนะเพราะว่าเข้าหุ่นยนต์จริงแล้วตอนเนี้ย
ขอบใจ เฮ้ยไอ้สัตว์อยู่เหรอ
อะไรผมเป็นคนโยน
ไม่รู้เรื่องเขาพูดเลยตอนนี้แม่งไม่รู้เรื่องเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เรื่องพี่ออกเข้าใหม่สิ
มึงก็ได้อยู่โอ้
ได้ยินน่ะแต่มันไม่พี่จะฟังไม่เสียงพี่อ่ะ
ได้ยินแท้
ทุกคนก็ดูนะครับว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาแบ็คไอ้สัตว์ ดีเราดี
พี่ วิน
ฮะ
ไปไหน
มาเดี๋ยวจะพาไป
กัน ต่อ
ขึ้นป้อม
ขึ้น
โอเคไหม
ค่อม ไหม
ไม่ใช่ขึ้นป้อม
ไม่ หรอโอเค
ขึ้นค่อมพ่อง <laughs> ไอสัตว์
<laughs> เอาวะไป
ไปขึ้นป้อม
ขึ้น ป้อม กัน
โอซา
ดี กว่าโอชาอย่าพูดถึงชื่อคนตาย
<laughs> ตายไปแล้วหรือเปล่า
มันตายไปแล้วไม่หารนะ
<laughs> หารถ้าไม่หารเอาคูณไป
โอ้
คูณคนเดียวเลย
หารดีกว่า
โอเคไหม
คูณ
โอเคงั้นหารดีกว่า
ขอคูณศูนย์คน ข้าง หน้า120แม่งเอ้ยไปแล้ว
<laughs> กว่าจะพูดได้เหี้ยยิงไม่ได้ด้วย
มันเจ็บ หนักมาก
มันวิ่งและยิงเข้าไป2 0 10 บวก
2 2 0 9 8 5 0 1 0 8 6 0 5 8 6 9 0 1
10 ยิงเข้าไปอีก มันโผล่มาอีกครั้งและยิงเข้าไปอีกครั้ง ดาวหนึ่ง
ดาว
ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง 150
1 รอ กำลังจะยิง
<laughs> ตายเหี้ยไม่รู้เรื่อง คนดูแบบปวดหัว มันกำลังชุบกันตรงไอวอลไม่รู้ชุบได้หรือเปล่า
มัน
น่าจะได้
จุบได้แต่เราอยู่ได้
แน่นอนเราไม่ต้องสนใจมัน
ใส่ใจได้แค่มองใส่
ใส่ทอง
มอง
ได้อะไรวะ
ได้ทั้งป่า ใส่ใจ
ใส่ใจอ้าย
อ้ายนี่หนา
นี่นะได้โอซา
สิพาไปกินโอชาเย็ดแม้มอย่าพูดเรื่องคนตายโอ้ย <laughs> ผมไม่เกี่ยว
โอซาเกี่ยว มึงคือน้องชายและทีมงาน
ไม่ ทีมงาน
ไปด้วยกัน
โดนไม่กี่ปี
รักกัน หัวหน้าไม่โดนเลย
หัวหน้าโดนหนัก
มีคนอยู่ SE ยิงมันเลยตรงต้นไม้
จัดไป มันดาวมันไม่
ดาวหนึ่ง ซ้ำได้หรือไม่
มันกำลังจะพาเพื่อนไปผ่อนฆ่ามันให้ตาย
มันมาขวามันจะมาชุบกันหนึ่งตัวยิงได้เลย
ยิงไม่ได้ เจาะไอวอล
เจาะแล้ว มันวิ่งไปนู่นดาวหนึ่ง อยู่ตรงหลังหิน120
มัน โอเค
น่าจะชุบกันแน่นอน
นี่คือแรงแดง กำลังจะขึ้น
ใช่ แรงแดง
4,000 แต้ม
ครึ่งเล่นโง่มาก
<laughs> เอาวะ
เล่นเหี้ยอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
ตอนนี้
ข้างหลังไม่ดูดูแต่ข้างหน้าสุดยอด
โคตร ตึงเลยตึง
อยู่ในวง
มาก มากเลยตึงโคตรโคตร โคตรโคตรตึง
16คน
ตึงโคตรโคตร
ถือว่ากำลังดี
โคตรโคตรตึงตึงตึงโคตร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 ตึง
ตึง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 
เอาว่า
ไม่ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่วิ่งไปหามันเลยระวังขวามือด้วย
นิดหน่อยก็เล่นมา
ไอ้ไก่
จัดไปไอ้ วัว
<laughs> สุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆมันอยู่ข้างหน้าตรงโรงรถ และจังหวะนี้ต้องเข้าไปและ
ผมกำลังจะไปชาร์จ
นั่งลง
มัน ผมจริงมัน
มันตายหรือมึงจะตาย
กำลังจะตายมันกำลังจะตาย มัน
มาช่วยแล้ว
ตายแล้ว
โอเค
ผมเปลี่ยนปืนผิด
มันตาย
sorry
<laughs> ไหนไม่รู้
ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
อ้อโดน VSS VSS ช่วยด้วยช่วยได้และมันกำลังยิงอยู่
โง่ โง่ โง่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 
ควายควายมันอยู่ขวาควายตายก่อน
โง่โง่อ้าตายกู <laughs> ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ ไอ้
<laughs> มึงเห็นกูบังไหมไอสัตว์
ไม่รู้
<laughs> เรียบร้อย <laughs> ตายโง่
สำหรับ คลิป วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อครับ
In my city, KC represent. Ay, I might start popping during apocalypse. I used to whip on a 50, now I buy my baby Fendi. She tell me she wanted they girls. Think I might turn her like Timmy. Think I might turn her the lights. Turn the volume, I'm chilling. Looking up pussy online.
นายพลสุดละห่ำพร้อมทำลายล้างทุกสิ่งให้พินาศออกลุยกับท่านนายพลได้ที่ลัคกี้รอยัลกิจกรรมถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2563 ฟื้นคืนตำนานอสุรกาย วิญญาณนักรบแห่งตำนาน นักรบคาบุกิกลับมาแล้ว เป็นเจ้าของเหล่าจิตวิญญาณนักรบนี้กันได้แล้ว ระยะเวลากิจกรรมถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2563 ล็อกอินรับเลย ต้อนรับการกลับมาเยือนจากอนาคต ทีมลงทะเบียนล่วงหน้าจะได้รับตั๋ว skin ปืน 2 อัน ตั๋ว diamond 3 อัน ทีมไม่ได้ลงทะเบียนรับตั๋ว skin ปืน 1 อัน และตั๋ว diamond 2 อัน โหมด rank 4v4 รางวัลโหมด rank ในซีซั่นที่ 4 นี่คือ skin อาวุธ The Golden P90 ต้องขึ้น rank Gold ถึงจะได้รับ สมรภูมิจะลุกเป็นไฟอีกครั้ง เพื่อปืนแห่งเกียรติยศเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2563